การรับใช้พระเจ้าเนี่ยผมคิดว่า มันมีเรื่องของความสำเร็จที่แต่ละคนตั้งเป้าไว้ และความสำเร็จของแต่ละคนที่ มันมีอยู่เนี่ยแต่ละคนคิดไม่เหมือนกัน นะครับผมก็คิดว่า มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ผิดที่แต่ละคนคิดในเรื่องของความสำเร็จที่มันแตกต่างกันไป ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยความสำเร็จของผมก็คือไม่ได้วัดที่จำนวนผู้คนมากขนาดไหน หรือว่าไม่ได้วัดที่ว่า สิ่งรอบข้างของผมเป็นยังไงแต่ความสำเร็จของผมก็คือตัวผมเองต่างหาก ที่ผมเกิดผลมากน้อยขนาดไหนในเรื่องของชีวิตฝ่ายวิญญาณ ผมมีชีวิตที่ผูกพันอยู่กับพระเจ้าอย่างแน่นแฟ้น เมื่อผมรับใช้พระเจ้าแล้วผมเกิดผลในเรื่องของชีวิตของผมเองสำแดงองค์พระเยซูคริสต์ เนี่ยชีวิตของผมเองยังรับใช้พระเจ้าและหนักแน่นกับพระองค์อยู่ อันนี้ผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าการเกิดผลเป็นสิ่งที่สำคัญ อันนี้มากกว่า แต่ว่าถามว่าเมื่อเราผูกพันกับพระเจ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าแล้วเราเองเนี่ย เกิดผลในเรื่องของชีวิตฝ่ายวิญญาณที่มันเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้น แล้วก็รับใช้พระเจ้าที่ โดยความชื่นชมยินดีไม่ใช่โดยการฝืนใจนะไม่ใช่หลายครั้งเราได้ยินพระคัมภีร์ว่าจงให้ด้วยใจยินดีในตรงนี้เนี่ยผมก็ยังคิดว่าในการรับใช้พระเจ้าก็ต้องรับใช้ด้วยความยินดี นะแม้มันจะลำบากก็ต้องยินดีอยู่นี่คือผลในการรับใช้พระเจ้าแล้วผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วเมื่อเรารับใช้ด้วยใจยินดีเมื่อเรารับใช้ด้วยความชื่นชมยินดีเมื่อเรารับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่และชีวิตเกิดผลเนี่ย แน่นอนครับไอ้ภายนอกที่เราคิดว่ามันจะต้องมีสมาชิกก็ดีคนรับเชื่อก็ดีอะไรก็ดีต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะตามมาเอง นะครับอุปกรณ์การใช้อะไรต่างๆในโบสถ์อาคารโบสถ์นะครับอาคารที่จำเป็น เครื่อง อุปโภคบริโภคที่จำเป็น พระเจ้าก็จะให้เรา รวมทั้งผู้เชื่อ รวมทั้งสมาชิกของเรามันก็พระเจ้าก็จะเพิ่มพูนให้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า น่าจะสำคัญที่สุดมากกว่า คือชีวิตที่เกิดผลฝ่ายวิญญาณแล้วก็รับใช้พระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับปี 2023 ที่ผ่านไปนะครับแล้วก็เราก็เข้าสู่ปี 2024 สิ่งหนึ่งที่ พระเจ้าพูดกับเราก็คือ การที่เราเองจะต้องก้าวต่อไปด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้า ก้าวต่อไปด้วยการฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า ไม่ใช่ความต้องการของเรา หลายครั้งความต้องการของเรามันมีเยอะเนาะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของพระเจ้ากำลังให้เราฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า เป็นไปไม่ได้ที่เราจะ ฟังได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าผ่านทางวิธีอื่น นอกจากการที่เราอยู่ใกล้กับพระองค์ติดสนิทอยู่กับพระองค์ในทุกๆเช้าเราให้เวลากับพระองค์และเราฟังเสียงของพระองค์ เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากและผมเองก็ ปีนี้ก็จะเป็นปีที่ ก้าวสู่จะครบปีที่10ของ Joyful แล้วก็มีเป้าหมายและสิ่งหนึ่งก็คือเราเองอยากจะมีชีวิตที่ ผูกพันกับพระเจ้า มากยิ่งขึ้น และไม่เพียงแต่เท่านั้นเราอยากจะนำคนอื่นมารู้จักกับพระเจ้าเราอยากจะมีจุดประกาศ นะครับเราอยากจะประกาศให้ ออกไปเราอยากจะออกไปเพื่อที่นำคนทั้งหลายมาถึงพระเจ้าอันนี้เป็นเป้าหมายของเราแล้วก็เป็นสิ่งที่เรา ต้องการที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของผมและผมฝากให้กับพี่น้องด้วยพี่น้องครับการเริ่มต้นอย่างแรกก็คือความสัมพันธ์กับพระเจ้า แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพระเจ้าจะให้พี่น้องรู้ว่าอะไรคือขั้นตอนต่อไป แต่ถ้าเริ่มต้นแรกความสัมพันธ์กับพระเจ้าไม่ดีพี่น้องอย่าหวังเลยครับพี่น้องจะหมดแรงแล้วก็พี่น้องจะเหนื่อยล้ามาก และพี่น้องจะไม่ได้ยินว่าพระเจ้าจะให้พี่น้องทำอะไรต่อ แต่วันนี้ผมหนุนใจพี่น้อง ปีต่อไปที่จะมาถึง ความสัมพันธ์กับพระเจ้าแน่นแฟ้นและพี่น้องจะได้ยินเสียงของพระเจ้าว่าพระองค์นำพี่น้องไปในทิศทางไหน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับ พันธกิจบ้านๆที่ยิ่งใหญ่ครับ